สิ่งที่ต้องพึงระวังมากที่สุดนั่นคือการที่มือที่สามพยายามจะมาปลุกปั่นเพื่อให้การชุมนุมกลายเป็นมูลเหตุให้กลุ่มที่จ้องต้องการจะทำการรัฐประหารจะใช้เรื่องนี้เป็นเหตุ ประการที่สี่ ผู้นำมวลชน ผู้นำมวลชน ซึ่งวันนี้ก็ต้องตั้งคำถามว่า ผู้นำมวลชนนี่จะเป็นคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หรือจะเป็นบุคคลอื่น ถ้าหากคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ลงมานำมวลชน เราก็ต้องไปดูประวัติคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับว่า ท่านเคยมีโอกาสสัมผัสกับงานมวลชนไหมก็ต้องบอกว่า ท่านไม่เคยนะ ท่านไม่เหมือนธนาธรและเพื่อนๆของธนาธรที่อยู่ร่วมการชุมนุมตลอด เข้าร่วมการชุมนุมกับพันธมิตรเข้าร่วมการชุมนุมกับนปชเสื้อแดง ออกไปสู้ออกไปอยู่แนวหน้า ถูกยิง ด้วยกระสุนยาง นี่คือประสบการณ์ที่คุณธนาธรและเพื่อนๆของเขาซึ่งตอนนี้ก็เป็นคนสำคัญในพรรค ก้าวไกลนี่ได้ประสบ นั่นคือมีประสบการณ์ ในเรื่อง ของการนำมวลชน แต่ถ้าเป็นคุณพิธานำมวลชนก็ต้องบอกว่าคุณพิธาไม่มีประสบการณ์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องพิจารณา ถึงแม้ว่าคุณพิธาเนี่ยบอกว่าไม่อยากให้แฟนคลับของตนเองนี่ลงมาประท้วง บนท้องถนน แต่ในเวลานั้นก็ต้องบอกท่านทั้งหลายครับอารมณ์ของความผิดหวัง อารมณ์ ของความผิดหวังนี้ มันไม่เข้าใครออกใครไงก็รักพิธาแต่พิธาไม่ได้เป็นนายกเนี่ย ก็ต้องออกมาแสดงพลังกัน ส่วนปัจจัยที่ห้าเป็นปัจจัยสำคัญ นั่นคืออารมณ์อารมณ์ของประชาชน ปัจจัยที่ห้าประเด็นที่ห้าก็คืออารมณ์ของประชาชน ผมต้องถามพวกท่านทั้งหลายนะครับ วันนี้อารมณ์ของประชาชนถูกปลุกปั่นขึ้นมาสูง แล้วหรือยัง นี่ต้องถามท่านนะ ว่าวันนี้อารมณ์ของประชาชนถูกปลุกปั่น ออกมาให้มันสูงหรือยัง กระแสต้องการจะลงถนนสูงมากขึ้นหรือยัง นี่คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง ความรู้สึกตอนนี้นี่สามารถจะปลุกปั่นอารมณ์ให้มันขึ้นสูงขึ้นได้ไหม ความน้อยเนื้อต่ำใจความคับแค้นทางจิตใจความผิดหวังนี่ สามารถ ปลุกปั่นให้มันเกิดขึ้นมา ให้มันสูงขึ้นกว่านี้ได้ไหม ท่านทั้งหลายครับ นี่คือเรื่องที่เราจะต้องนำมาพิจารณา เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าช่วงอายุของมวลชนที่จะลงมาถนนครั้งนี้นี่ เป็นคนอายุน้อยๆ และเพศของคน หรือของมวลชนที่จะลงมาถนนครั้งนี้นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพศหญิงเป็นส่วนใหญ่ ถึงแม้หลายคนจะบอกว่าคุณพิธาก็น่าจะมีประสบการณ์นะเพราะว่าในช่วงเวลาที่น้องๆถูกทำร้าย ถูกฉีดน้ำสารเคมีใส่ถูกแก๊สน้ำตา อยู่ที่แยกปทุมวันน่ะ คุณพิธาตอนนั้น ที่เป็นหัวหน้าพรรค หรือว่ายังไม่เป็นนี่ผมจำไม่ได้นะท่านก็ลงไปดูแล้วก็ถูกแก๊สน้ำตาด้วย ก็ถือว่ามีประสบการณ์แต่ก็ยังน้อยอยู่ครับ เพราะประสบการณ์ที่คุณธนาธรกับพรรคพวกได้มานี่มันเป็นประสบการณ์จริงอ่ะมันมันของจริงอ่ะ แต่ เหตุการณ์ที่คุณพิธาเจอมัน ยังเป็นพูดง่ายๆก็คือยังเป็นเรื่องเด็กๆอยู่อ่ะ ฉีดน้ำอย่างนี้ แก๊สน้ำตาอย่างนี้ตอนธนาธรเนี่ยกระสุนยาง กระสุนจริง ทุบจริง กระทืบจริง ท่านทั้งหลายครับ นี่คือสิ่งที่เป็นประสบการณ์ตรงของผู้นำทางการเมือง ดังนั้นจึงต้องประเมินกันอย่างนี้ครับว่า เนื่องจากผู้ชุมนุมที่จะลงถนนนั้นเป็นคนอายุน้อยและส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิง อารมณ์ จะสามารถปั่นให้มันสูงขึ้นมา ได้ โดยง่าย เพราะอายุน้อยและก็เป็นผู้หญิง เมื่อปั่นขึ้นมาได้สูงได้ง่ายก็ จะกลายเป็นเรื่องที่ผลักดัน ให้คนที่ถูกปลุกปั่นอารมณ์นี่ออกมาแสดงออกทางกายภาพ นั่นคือปรากฏตัว ปรากฏตัวบนถนน ปรากฏตัวในสถานที่ชุมนุม แต่ในความเป็นจริงก็คือเมื่อมวลชนเป็นคนอายุน้อยและเป็นเพศหญิงเนี่ย พลังทางกายภาพที่ออกมาแสดงให้เห็นนั้นมันจะไม่เข้มแข็ง เพียงพอที่จะนำมาซึ่ง การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองใดๆได้ แต่ พลังที่จะออกมานั้นจะเป็นพลังทางกายภาพที่รักษากระแสความนิยม ทางการเมือง ให้กับคุณพิธาและพรรคก้าวไกลให้สูงขึ้นไว้ไม่ให้ตกลงมา นี่คือข้อแตกต่างที่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่จะต้องพึงระวังมากที่สุด สิ่งที่ต้องพึงระวังมากที่สุดนั่นคือ การที่มือที่สาม พยายามจะมาปลุกปั่นสร้างสถานการณ์เพื่อให้การชุมนุม ที่จะเกิดขึ้น กลายเป็นเหยื่อ และ กลายเป็นมูลเหตุ ให้กลุ่มที่จ้องต้องการจะทำการรัฐประหาร มีโอกาส จะใช้เรื่องนี้เป็นเหตุผล ดังนั้น ผมเชื่อแน่ว่า กลุ่มแฟนคลับตัวจริงของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งเป็นคนอายุน้อยส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงนั้นจะไม่มีทางก่อ เหตุจลาจล โดยเด็ดขาด เพราะไม่อยู่ในวิสัย ไม่มีทางจะไปทุบทำลาย กระจกร้านค้าไม่มีทางจะไปทุบทำลายป้อมตำรวจ หรือแม้กระทั่งจะไปวางเพลิงเผาทรัพย์ไม่มีครับ แต่ที่ห่วงก็คือกลัวเรื่องนี้จะถูกจัดฉากขึ้น โดยฝ่ายที่ต้องการจะ กระทำการเมืองนอกระบบ อาจจะไปตกลงกับ กลุ่มหัวรุนแรง ที่เคยทำอย่างนี้มาแล้วบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงเนี่ย ให้ลงมือดำเนินการเหมือนที่เคยเกิด หรือ ลงมือดำเนินการเหมือนที่เกิดขึ้นในฝรั่งเศส ที่ต้องเอามาบอกก็เพื่อที่จะทำให้ พี่น้องประชาชนทั้งหลายนี่ได้เข้าใจและแยกแยะว่า ขณะนี้มันมีคนจ้อง ขณะนี้มันมีคนฉวยจังหวะ เพื่อจะสร้างสถานการณ์เพื่อนำไปให้เกิดความชอบธรรมในการขนอาวุธรถถังออกมา หรือแม้กระทั่งสร้างความชอบธรรม ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะ รักษาการ นายกรัฐมนตรีประกาศใช้ พระราชกำหนดการบริหารราชการ ในสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือแม้กระทั่งให้ แม่ทัพภาคหนึ่งหรือผู้บัญชาการทหารบกประกาศใช้กฎอัยการศึก ท่านทั้งหลายครับ นี่คือเรื่องที่ เป็นที่น่าวิตกกังวล ผมไม่ได้วิตกกังวลว่า กลุ่มแฟนคลับของคุณพิธากลุ่มแฟนคลับของพรรคก้าวไกลเขาจะไปลงถนน ผมว่าการลงถนนของกลุ่มแฟนคลับของคุณพิธาหรือพรรคก้าวไกลจะไม่ใช่การลงถนนเพื่อสร้างเงื่อนไขและเปิดประตูให้เกิดการรัฐประหารเกิดขึ้น เพราะการดำรงอยู่ของ ของรัฐสภาเนี่ยของสภาผู้แทนราษฎรต่างหาก ที่จะทำให้ พรรคก้าวไกลและคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์สามารถสร้างผลงาน จนเป็นที่ ไว้วางใจ ให้กับพี่น้องประชาชนเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นเขาจะไปทำลาย สภาผู้แทนราษฎร เปิดโอกาส ให้ พวกนั้นมารัฐประหารทำไมครับ ผมเชื่อไง ผมเชื่อว่าเขาไม่ต้องการเปิดโอกาสให้เกิดการรัฐประหาร แต่ ผมก็อยากจะบอกให้ ระมัดระวัง ระมัดระวังว่าถ้าเกิดมีการออกมาชุมนุม ไม่พอใจ ในกรณีที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แพ้โหวตในรัฐสภา ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี แล้วออกมาชุมนุมกัน เมื่อออกมาชุมนุมกันไอ้ที่ผมบอกไว้นี่แหละครับ ไอ้มือที่สามเท้าที่สี่ตีนที่ห้าเนี่ย ก็จะเริ่มทำงาน คำว่าเริ่มทำงานก็คือจะเริ่มสร้างสถานการณ์ให้เหมือนกับเป็น เหตุของการจลาจล ไม่ว่าจะเป็นแฝงตัวเข้ามา อยู่แถวหน้า ผู้ชุมนุมเสร็จแล้วพอมีการเดินขบวนกัน มีการชุมนุมกันก็เปิดฉาก ทุบตีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเลย เพื่อสร้างอารมณ์ นอกจากเปิดฉากทุบตีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วอาจจะมีการใช้ ไม่ว่าจะเป็นระเบิดปิงปอง พลุ ประทัดยักษ์ สร้างสถานการณ์ให้มันเกิดขึ้น โหมสถานการณ์ให้มันร้อนแรงขึ้น นอกจากนั้นแล้วผมยังกลัว ว่าจะเกิดเหตุวางวางเพลิงเผาทรัพย์เพื่อทำให้มันเกิดมิกสัญญีมีกลุ่มควันลอยขึ้นวางนั่นวางนี่เหมือนที่เคยเกิดขึ้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อ หกสิบสี่ ถึงแม้จะไม่มาก แต่มันก็เกิดขึ้น ต้องบอกท่านทั้งหลายอย่างนี้นะครับ การก่อเหตุร้ายแรง การจลาจล หรือแม้กระทั่งการก่อการร้ายนั้น มันเป็นโรคติดต่อชนิดหนึ่ง มันเป็นโรคติดต่อทางจิตนะ มันติดต่อเมื่อเราดู เราเห็น วิธีการก่อความรุนแรงวิธีการทุบกระจกวิธีการวางเพลิง และเราเกิดความเครียดแค้นในจิตใจของเรา เมื่อเราเครียดแค้นในจิตใจของเราเราอยากจะระบายเราก็เห็นเนี่ยภาพจำที่เราเห็นเนี่ยเราดูในมือถือของเราเนี่ย คนเหล่านั้นทำยังไง สู้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไง ทุบกระจกทุบไฟแดงทุบกล้องวงจรปิด หรือ วางเพลิง นี่ไงครับ ผมจึงบอกว่าเรื่องการก่อเหตุร้าย การก่อจลาจล หรือการก่อการร้ายนั้นมันเป็นโรคติดต่อ ดังนั้นผมจึงพูดทั้งหมดนี้เพื่อให้สติท่านทั้งหลาย ไม่ได้ห้ามนะว่าไม่ให้ชุมนุม เพราะเป็นเสรีภาพ แต่เตือนสติไว้ว่า ถ้ามีการชุมนุมหรือออกไปเคลื่อนการเมืองบนท้องถนนแล้วเนี่ย ให้ระวังสิ่งที่ผมพูดไว้